รีวิวกินปูดูเหยี่ยวนอนโฮมสเตย์ในราคา 1,390 บาทต่อคน เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ วาร์ปมาที่พักกันเลย
มีประตูเล็กหน้าบ้านด้วยนะประตูใหญ่ แบบเป็นโฮมสเตย์ที่แบบเป็นไม้แต่ว่ามีชานพักกว้างขนาดนี้เลยหา ยากนะ ถ้าเป็นโฮมสเตย์จันทบุรี ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ไปดูข้างบ้าน มีหน้าต่างอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยหน้าต่างเป็นกระจก เดินไปดูข้างบ้าน ก็จะเป็นที่เครื่องเล่นของเขา อยู่ตรงนี้ค่ะ จะมีร่มให้แล้วก็ไม้แขวนเสื้อนะคะ มีไม้แขวนเสื้อ หลายอันอยู่ ไม่รู้ของใคร <laughs> ก็จะมีแอร์อยู่โฮมสเตย์จะมีสองฝั่ง เราจะพักฝั่งเครื่องเล่น ไปสำรวจภายในบ้าน ที่พักกว้างมากเลย โอ้โห ทางนี้มากัน5คน ทางนี้นอน3 ทางนี้นอน2 มีที่เหลือ เป็นไฟหลุมแบบนี้ มีแอร์ มีทีวี มีตู้เย็นนะคะ มีน้ำให้5ขวด ห้องน้ำ โหห้องน้ำกว้างมาก โอ้โห อ่าง มีถังอาบน้ำให้ด้วย หน้าประตูจะเป็นที่ราวแขวน
บรรยากาศดีลมเย็นอ่อนๆ ได้เวลาไปล่องแพดูเหยี่ยวแล้วจ้า
ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง ศิริจันทร์มีสองฝั่ง กำลังจะไปล่องแพ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ส่วนกลางที่มารับประทานอาหาร บ้านก็จะเป็นแบบนี้
ห้องพักทางห้องอาหารมีทั้งหมด 4 หลังนะคะ พัก 2 ท่านแต่ดูความน่าพักไปอีก ตอนจะลงแพเขาจะแจกเสื้อชูชีพให้ก่อนขึ้นค่ะ เราเลือกนั่งแพเปียก
นี่บรรยากาศภายในแพนะคะ
แพออกเดินทางกันแล้วค่ะ กิจกรรมก็มีพายเรือคายักซับบอร์ดเปิดเพลงเล่นน้ำ แดนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูเหยี่ยวรู้สึกว่ามาน้อยแต่มานะ แล้วก็ได้เวลากลับที่พักค่ะ ยัง energy ยังไม่หมดไปเล่นเครื่องเล่นกันต่อพวกสไลเดอร์ อันนี้ก็ขึ้นครั้งแรกนะคะ แล้วมันก็ไหลลงมาดื่มน้ำเค็ม ก่อนล้มลุกคลุกคลานก็ยังไปต่อจ้ะ ดูความพยายามอึ๊บ อย่างนี้ค่ะเล่นกับเด็กน้อยด้วย เล่นนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเอาจริง ก่อนจะกลับไปที่พักก็ขอลงสไลเดอร์อีกสักรอบคราวนี้เซียนแล้วค่ะ ดูซะก่อน หลังจากแปลงร่างเป็น Power Ranger หลากสีมากแล้วก็ไปกินข้าวเย็นกัน มีทุเรียนหมอนทองพร้อมทานขายด้วยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารเย็นที่เติมไม่อั้นสำหรับพวกเรา 5 คนค่ะ ตัวแทนชิมกุ้งแช่น้ำปลา ปูให้คนละตัวนะคะ กินหมดแล้วก็อาจารย์เดิมไปใส่เพิ่มค่ะ ตัวแทนชิมปูสดๆมือฉมังมาแล้ว
จิ้มซีฟู้ดลง มีอันเดียวอ่ะเสียดาย ช้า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  เป็นไง
ต้มยำน้ำใสทะเลสดคล่องคอ ตัวแทนชิมกุ้งหวานๆ กุ้งเผาสดๆ อันนี้ให้ the best ในใจเราเลย ทานหมดก็ขอเติมใหม่ขอเพิ่มได้เรื่อยๆนะ ช่วงนี้ก็เป็นการรวมแก๊งคนเสียงพอโต๊ะข้างๆ สนุกมากเลย มีหลากหลายแนวเพลง <laughs> พร้อมกับ มีแห่ด้วยนะจ๊ะ เลิศไหมล่ะ
ไปแลนั่งลงโนลางานชักพระ สัพเพนี
อยู่กันยันเพลงสุดท้าย เช้าวันต่อมาก็ข้ามฝั่งมารับประทานอาหารเช้านะคะ ที่โต๊ะอาหารเมื่อคืนนี้ค่ะ มีเส้นจันทร์ผัดกุ้งอร่อย
ข้าวต้มยังคะ โอปลาหมึก ใช่ข้าวต้มปลานี่ปะ ข้าวต้มทะเลมีปลา มีกุ้ง
ลายอาหารตรงนี้ก็จะมีปอต้องโกกาแฟโอวัลตินแยมเนยนมพร้อมทานกับขนมปังปิ้งนะคะ
กินปลาต้องโกะที่เคาน์เตอร์
อิ่มแล้วก็เดินกลับมาเก็บข้าวของเพื่อที่จะไปเที่ยวในวันนี้ต่อระหว่างทางก็แวะมาดูปลาในคลองบ้านนั่นแหละค่ะ ประทับใจมากกับที่พักศิริจันทร์โฮมสเตย์ตรงปกไม่จกตา ตามมาตามมา